มันเปลี่ยนทุกเดี๋ยวก่อน มันเปลี่ยนทุกๆหนึ่งชั่วโมง
Nothing like cold steel on a hot day. Follow me. I will cut a path to perfection.
The old ways and the new. I will use both to guide us.
This is your champion.
โอ้โหแชมเปี้ยน
Just want to give a shout out to all my fans watching.
แชมเปี้ยนซัดไปขนาดนั้นเลยเหรอ เกินไปหรือเปล่า
ฝากเลยฮีโร่ กำลังอร่อยอย่างเมามัน
โดนไหนอะ
แล้วแต่เลย
โดนไหนนะเจมส์
ไหนครับเราไปเลยไม่ต้องห่วง
<laughs> ไม่ต้องห่วงฉัน
ต้องให้ก็ตายใช่ไหม
อือหือ
I say we land here.
จุดแมปก็โล
Battle lies below.
เออตรงนั้นก็ได้
มีคนลงนะตรงแถวเนี้ย
มีมีมีข้างๆเราอีกเลยไปหน่อย
อ่าน
Apex มันดีอย่างเราสามารถเลือกลงได้ดีนะไม่เหมือน พับจี พับจี แม่งโดดไปปุ๊บไอ้เหี้ยอย่างแต่ก่อนเนี้ยลงไป โอจิกิจิลงไปปุ๊บปุ๊บแม่กลางลงแค่นั้น นานนี้
Round one. Beginning countdown.
We have the benefit.
Attention.
We are inside the ring.
First blood.
First blood. Let us begin.
ทำอะไรมาสักสามแล้ว รีบปราบรีบปราบไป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 
โอ้โหกระสุนกระบอกนี้ไม่มีเลย
อ่า เอส เอ็ม จี ไป ได้คาแล้ว หาทีแน่ต่อไป
หมายถึงมันเหรอเจมส์
เรา
<laughs> เยี่ยมี
เช ยบ
เยี่ยมไปเลยคาที่แน่หมายถึงเราเนี่ยแหละ
ดีมี
เราเนี่ยแหละ ไม่ได้อัดเลยเนี่ยว่าจะอัดเดี๋ยวแป๊บนึง
เนี่ยอัดให้อยู่เนี่ย
อัดได้ใช่ไหม
พูดดีเม
อัดให้ใช่ไหม
อะไร Apex เหรอ
ใช่
โอเค
ถามอีกรอบเดี๋ยวจะปิดแล้วนะ
ดุเป็นหมานะเนี่ยเลี้ยงเนี่ย
แง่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  เขาเป็นแมวนะ ไปสักโอ้ย ถามอะไรวะ
Attention, the champion has been eliminated. The champion fell. They did not deserve the title.
Light am- Never mind.
นั่นตรงนั้นแหละ
Light ammo here. Light ammo here.
ได้ อา สามศูนย์
One minute. We have time to strategize.
สามศูนย์
New kill leader. Surely you can take the title from them.
กระสุนพี่อะไรเนี่ย
Rings next door.
โอ้ใช้กระสุนอะไรนี่ป่ะ
แล้วเจมส์
ใช้กระสุนดำป่ะ
Gotta hop up here.
เอ้ยกระสุนน้ำตาลป่ะ
Turbocharger. Light ammo here.
ใช่ใช่เจมส์
อ่ะเอามา พี่ถอด ก่อน
We have thirty seconds.
อ่าปืน ไปด้วย
Prepare.
ปืนอะไรอ่ะ
เหี้ยเอ้ยโจร
ยัง
กูโยนทำไมไม่ล่วงเอออืม
โอ้ให้อาสามศูนย์
แม่หนูรู้ว่าแม่คิดอะไร
นี่จะไปเล่นสไนเก็บสแตทก่อน
เก็บสเต็ก
ใช่เปล่าความจริง
Ten seconds. Ring's just ahead.
เอาความจริงมาซะ
เนี่ยโดเก็บไป
Light ammo here.
เต็มแล้วเจมส์กระสุนเต็มเลย
เก็บไปสักสามร้อยไปแจกมัน
ยิงกันคนละสามร้อยเขาก็พอแล้วพี่ไม่ต้องขนาดนั้นลูกปืนเนี่ย
โอ้โห
ไอ้เชี่ยกูเก็บร้อยยี่สิบเองมึงรู้หรือเปล่า
ไม่พอกินหรอกพี่ร้อยยี่สิบเลยยิงมดมดยังไม่ตายเลย
เก็บไปแจกมันเฉยๆไม่ได้ยิง
Eyes up. Crafting.
ความเจ็บปวดที่แท้จริงก็คือเก็บไปแจกมัน
No way พอ
นี่หาสไนอยู่ แต่สไนไม่ล่วง
นี่มาเอาที่ผมดิ
Care package being delivered.
ครับไอ้นี่มาเสร็จ
Care package on high. Crafting. One moment.
ถ้าเห็นแม็กเฮฟวี่ปะ
เนี่ย
Found a sentinel here.
เออเดี๋ยวกูไปเอาจองไว้ก่อน
Dibs.
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยวิงแมนคืออะไรวะกูก็ไม่เข้าใจหรอกวิงแมนคืออะไร
ปืนพกไงมันคือลูกโม่พี่โง่เลย
เอาก่อน
We're going back.
เฮ้ยตกใจ
ล่วงแล้ว
One less flyer.
ของทองด้วย
Day's looking up.
ไม่ต้องไม่ต้องตาลูกวาว
ต้องมีอะไรสีทอง
กระเป๋านี่ไงล่ะนี่ละ
ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอยู่นู่นน่ะ
ไม่ถึง
นัด
ไม่มีสโคปอ่ะกล่องฟ้าไม่ค่อยอยากยิงหรอก
Half the squads are left.
ไม่ค่อยแนะนำให้ยิงกล่องฟ้าเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกาะใครดีใครได้เว้ยเฮ้ยจังหวะเนี้ย
Got an Evo shield here.
เอ้าเอ้าเอ้าเอาแล้วเอาแล้ว
Level two.
ไม่
อยู่โคตรไกลโอ้โหไม่น่าทันหรอกตาเจเว้ย
เปล่าไม่ได้เอาหมายถึงว่าพี่ไม่ได้เอาพี่จะเอาปืน
ใช่ป่ะพี่ไปดีกว่าป่ะ
มีคูณหกให้มั้ย
หาอยู่เลย
เหี้ยอะไรนะสามสิบสามสิบเฮ้อมาแล้วกูจะยิง damage ห้าหมื่น
พี่เหลือเก้าสควอตเนี่ยแล้วแต่ละสควอตตีไปเลยเกาะปะเกาะม่วงขั้นต่ำ
ไอ้ ไป
พร้อมบวกแต่ไม่มีแม็ก
อยากจะบวกว่าแต่ไม่มีเนี่ย
แม็กอะไรเจมส์อยากได้แม็กอะไร
แม็กซ์ไน
อาร์สามศูนย์นี่ก็บอกหนึ่งอยู่นี่นี่
นี่แม็กซ์ไนนี่ในสไนใหญ่เฮ้ย
ใครแวะมาอย่างเงี้ยเลยนะ
หมานี่หว่าธนัทขวามือหมานี่หว่า
อ่าใช่ไม่ได้ยินไงแวะข้างหน้านี่คือถ้าไม่เจออะไรก็คือต้องต้องไอ้นี่ละ
เก็บอันติมา
All Father, give me
เฮ้ยมีคนนี่หว่า
ไหน
อ๋อไม่ใช่
รอมัน
มีกล่องเฉยกล่องโง่
เขากดสแกนแล้วมันมีจะเจอหมานี่หว่า
We're scattered. Do you want to die that way? A new kill leader. We have our target.
ตรงนี้ไม่มีคนลงใช่ไหม มันมีลง
เนี่ยแม็กทนายเจมส์
ว้าวว้าว
อยากที่ต้องการเนี่ยเจมส์บอก
Enemy spotted. Near me. Extended heavy mag here. Level two. Got an extended energy mag here. Level three.
เยี่ยม
Round two. Beginning ring countdown. Replicator being delivered. Replicator dropping.
หาสโคปแล้วครับทีนี้
Got an Evo shield here.
สไน
Level two.
เฮ้อ
Optics here. Mid-range.
Open supply. Standard stock here. Level two. I can make use of that.
Firing. Giving him the chimney.
ช่วยด้วย
Marking our surroundings.
มีนะนั่นนะ
มีเหรอ ไม่มีนี่หว่านะ
ไม่รู้จริงว่ามีไหน
Taking fire. Confirmed hit on target.
Marking our surroundings.
หายไปไหนแล้วผม ไม่มีสไน
One minute.
มิลาดมิลาดมิ ลาด
We have time to strike.
Give my shields a
ระวังมันอ้อมด้านข้าง
hostile right here.
Not so fast. Time to bind you.
จึงไปเอาเกาะซะหน่อย
ซ้ายซ้ายตัวหนึ่ง
Target spotted. The ring is close.
Recharging shields.
Target spotted.
นู่นหลัง หินตัว หนึ่ง
Hostile over there. Recharging my shields. Got them.
Ring ain't far. Half of one.
นู่นละ
Meet me here. I'm under fire. Bound by my hand.
Scanning the area.
Recharging shield.
Hostile over there. Eating lead.
กิ่งแม่นเหรอวะ
Give me a second.
โคตรแม่น
Recharging shields.
ไม่ใช่ละ
ยิงแม่งไม่โดนเลย
<laughs>
อยู่นั่นน่ะ
Let's regroup here.
The ring is moving for life.
Giving him the chimney. Off the mic. I'm spotted.
Visualize them.
Up in the chimney. Come on in. Whole painless is waiting.
ข้างหลังนู่นก็มี มา
Meet me here.
โอ้ยเฮีย
Taking fire. A phase tear.
All father is
ข้างหลังนู่นมานะ
Enemy at that location.
ที่ตรงนี้ไปไหน
ไปไหนแล้วอะตัวเนี้ย
ข้างหลังเรามานะระวัง
ใช่แบบไม่ใช่ตรงนี้เลย
วิ่งไปนู่นแล้ว มันวิ่งไปนู่นแล้ว
Shields are depleted.
วิ่งไปเหรอวิ่งไปดิ
Recharging.
นี่แหละตัวนี้แหละ
I'm taking fire.
เฮ้ย
ข้างหลัง
Battling the enemy.
Taking fire.
I broke an enemy shield.
เดี๋ยวใช่ไหม
They will be found.
Reloading.
Bless me with sight.
ล่วงมาแล้ว
ล่วงแล้วเจอนัดยิงล่วงแล้ว
ข้างหน้าอีกตัว
เฮ้ยตัวนึง
ข้างหน้า
I'm under fire. One.
เจ็บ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 
Reloading.
Reload.
เห็นไหม
Cover me.
Reloading.
เสียไป
Down to target.
Taking a moment to recharge my shield.
มาอีกนะมันจะมีแค่ตัวเดียวหรอก
Reloading. Kill confirmed.
สองตัวเหรอ
Another notch on the belt.
มี
Powerful slaughter of the enemy.
Evo shield here. Level three.
น้อยไปแหม
หลังนี้มาอันหนึ่ง
เร็วมันก็แค่ปืนกระจอกใช่ไหมเจ้าตาโดนะ
มีนี่แม็กมันวะเออนี่แม็กม่วง
Healing my wounds.
Healing. Watch my back.
คราวนี้ข้างหน้าจะก่อนยิงละโอเคไม่เก็บไอ้นี่ไปเนี่ยเกาะม่วงไม่มีเก็บไป
Got an Evo shield here.
ล่ะ
Level three.
Taking a moment to recharge my shields.
ดาบนี่ลุยละวันนี้ปืนยอดรักใช่ป่ะตาโด
Let's go let's go
แค่นี้ดับอีกก็ห้าร้อยแล้วอ่ะฉันว่าอยู่ข้างบนเนี้ย
Target over there.
กูก็จะไปทุกด้าน
Scanning the area.
อย่าสแกนบ่อยสแกนบ่อยพ่อหนุ่มเห็น
นี่มันบัตรฮาวของแท้
<chuckles>
แต่เล่นเล่นดีกว่าไออาร์มันเล่นเล่นเป็นอะ
อืมแต่
ไออาร์ไม่สกงไม่สแกนเลย
Rings nearby.
นี่มัน โดนะ
One minute till close.
ไม่ใช่คนอื่นนะนี่มันโดนะ
โดมาเร็วเร็วเร็ว
มันไม่จะปักกูได้เลยใช่ไหมโด
<chuckles> อยากโดนปากอยากโดนปาก
อืม
เฮ้ยตะโขบตัวนั้นไม่เอา
ล้างคนฟังไปแล้ว
ไอ้สไนอะเจมส์
ไม่มีแล้ว
Two enemy squads remain.
ศูนย์สไนเนี่ย ต้องเก็บ Phoenix Kit ไว้ไม่งั้นแม่งบวกกันไม่สู้ไม่ได้
โอ้มันทิ้งยาเต็มเฮ้ยโอ้โหปืนเด็ดนะเนี่ยปืนนี้
คืออะไร
เก็บมาก่อนเลยแล้วกัน อาร์ เก้าเก้า กับ อาร์ สามศูนย์หนึ่ง นี่แหละของคู่ใจ
พี่ชอบใช้คากับเซนติเนล
คา
Warning. Ring movement in progress.
อ๋ออีปืนอ๋อไอ้ คาย
Good work. We're inside the next ring.
คา เอส เอ็ม จี อ่ะใช่เออ
ประจำการนี้ว่ะประจำการนี้แถวนี้
Care package incoming.
เฮ้ยมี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 
ตรงไหน
Fire! Taking fire! I've been snared.
Finding them.
Hostile, right here.
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
Marking our surroundings.
เห็นนะตัวเดียว
แต่รอ
Give my shields a recharge.
แต่ละ
ข้างล่างเราเนี่ยแหละ
ใต้ตีนเราเฮ้ย
ว่า
ข้างล่าง
ได้เห็นได้แล้วนี่นี่
Contact with hostile. I'm taking fire.
เจ็บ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 
อยู่ไหนอยู่ไหน
นี่นี่
Hostile right here.
หลังกล่องนั่นนะปั๊มปั๊มยาไอ้ปั๊มเกาะอยู่
Recharging my shields.
Hostile, danger close.
Frag.
Oh, painless knocking at the door.
Frag grenade set.
เฮ้ยหลังมาหลังมาขวามาขวามา
ข้างหลังมา
ลงมาฝั่งนู้นหลังมาหลังโอ้โหเยอะ
Taking fire!
Recharging my shields.
เราอยู่เรา
Shields are depleted.
แหละ
Recharging.
ไม่ได้เว้ย
Give me a sec. Recharge your shield. Broken enemy shield.
Round four.
Reloading.
เฮียเข้าเลือด แล้ว
I've been snared.
Beginning ring countdown.
Smoke out.
งบอ่ะ
These bonds aren't easily broken.
Give my shields a recharge.
กูแล้วไง
Recharging my shields.
Recharging shields.
แต่มันทำอะไรไม่ได้
Incoming frag. Give my shields a recharge.
Scanning the area.
Putting let down range.
I've been snared. Taking a moment to recharge my shield.
Take fire.
ลงมาข้างล่างอะนะ
Give me a sec. Recharging shields.
เอาที่ดินกัน
Taking fire.
Double timing it.
เย้ย
Pop and smoke.
The ring is close.
เราเจมโหลดลงไหม
Putting a Phoenix kit to use.
กำลัง
หนีด้วยนะถ้า ไม่โหลดตอนนี้ก็ไม่รู้แล้วนะ
Give my shields a recharge.
ก่อแตกก่อแตกก่อแตก
สแกนให้แล้วอะเห็นปะ
เห็นละนั่นอยู่หน้าดอก
ทำอะไรไม่ได้ผมอยู่ข้างล่างกันแล้วสู้ไม่ได้ข้างบนมัน ไม่มีที่หนี
The ring is near. forty-five seconds remain.
อยู่ข้างล่างนะเจมส์
เออ
Eating lead.
วนยิงมา
Reloading. Pop and smoke. Give my shields a recharge. They snared me.
ลงมาแล้วมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
Thirty seconds. Making contact with enemy.
ก่อแตกโอ้โหยิง
Spotted. Double timing it.
ก่อผมแตก ว่ะ
อยู่ไหนวะ
ข้างหน้าตรงนั้นอะที่ผมมาหน้าตะนัดอะยาหมดแล้ว
Taking a moment to recharge my
น้ำตามมา
ด้วย
Getting fire.
Don't let them reach you.
Ten seconds until the...
Popping the chimney.
โอ้ย
Contact.
I'm under fire.
นี่นี่มันบอกแล้วตอนแรกอ่ะ
พอแตกแล้วเจมส์
We got company, people.
Enemy down. We'll be caught outside the ring if we don't move.
Reloading.
This fight isn't over. Get up.
โดเดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้โดแป๊บนึง
ตายไปแล้ว
I took an enemy's life.
โอ้ย
เฮ้ย
ข้างล่างยิงมา
Hostile. Danger close.
Reloading.
Come on, get up. Don't let her get me killed.
ข้างล่างยิงมาแล้ววงมาแล้วด้วย
Taking fire. Marking our surroundings.
Smoke out.
I am
Shield out.
Give me a second. Recharging shields.
I need shield.
โอ้โหน็อก
I am down but alive.
โอ้ยเฮียไม่ได้วะ
I'm under fire. Focus. Do not let them best you again.
ไหวไหมโด
I am
ปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อนโอ้โหไม่ทันแล้วไปเลย
โอ้ยไม่ได้วะ
ไม่น่ารอดอ่ะ
ไปเลย
I'm down.
เราอยู่ หลังวงนะ
Need a medic.
อืม
วงมันแรงอ่ะ
ยิงแม่นด้วยนะไอ้ปืนเหี้ยเนี่ย
ใช่วงแรง
คือโคตรเกลียดเลยปืนเหี้ยเนี่ยบทจะยิงแม่นก็แม่นเหี้ยเชี่ย
วง
แม่งเหมือนเราไม่น่าจะเสียเปรียบแล้วแต่แม่งครับอะไรวะ
โคตรเวรแล้ว
ไม่เราเราอยู่ทางไม่ดีด้วยแหละ
We have our Apex champions.
วงไล่ไปทางมัน
มันยิงฟรีไงเมื่อกี้
อืม
ใช่
โคตรเกลียดเรื่องเรื่องเราทะเลาะกับอีกตีหนึ่งอะ
<laughs>
อีนะ